สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายวิชาความเป็นครูนะครับ กับผมนะครับนายพีรการโกช่วยนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดคุยเรื่องอาการใช้ stem นะครับในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ stem นะครับอ่าหรือชื่อภาษาอังกฤษนะครับคือ stem Education นะครับคือแนวการศึกษานะครับ ที่ได้บูรณาการความรู้ระหว่างศาสตร์วิชาต่างๆ เช่นนะครับ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ความรู้ทางด้านเทคโนโลยี ความรู้ทางด้านวิศวกรรม และความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ รวมเข้าด้วยกันอ่าอย่างที่อ่าตัวแรกนะครับของ stem นะครับคือ Science นะครับ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆนะครับในธรรมชาติอ่าโดยอาศัยนะครับกระบวนการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนตัวที่สองของ stem นะครับคือ T นะครับย่อมาจากคำว่าเทคโนโลยีนะครับ เป็นวิชาที่ว่าด้วยกระบวนการทำงานที่มีการประยุกต์ศาสตร์ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องมาใช้ในการแก้ปัญหา ปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการหรือความจำเป็นของมนุษย์นะครับอ่าส่วนตัวที่สามนะครับคือ E นะครับย่อมาจากคำว่า engineering นะครับ เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องอ่ากับการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับ หรือสร้างสิ่งต่างๆ เพื่อมาอำนวยความสะดวกของมนุษย์ โดยอาศัยความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และกระบวนการทางเทคโนโลยีนะครับ มาประยุกต์ใช้สร้างสรรค์ชิ้นงานนั้นๆนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัว M นะครับคือ Mathematics นะครับ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการศึกษานะครับ เกี่ยวกับการคำนวณ หรือวิชาที่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ ในการศึกษาและต่อยอดทางวิทยวิศวกรรมศาสตร์นะครับ จุดเริ่มต้นของแนวแนวคิดสเต็มศึกษานะครับ เนื่องจากว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ประสบปัญหาเรื่องผลการทดสอบ พี ไอ เอส เอ นะครับ ของสหรัฐอเมริกาครับ ที่ต่ำกว่าหลายประเทศ และส่งผลต่อขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ และวิศวกรรมนะครับ ดังนั้นรัฐบาลครับจึงมีนโยบายส่งเสริมการศึกษาโดยพัฒนาสเต็มนะครับ ขึ้นมาเพื่อหวังจะช่วยครับยกระดับผลการทดสอบนะครับ การทดสอบทางด้านคณิตศาสตร์ระดับสากลอ่าระดับสากลศาสตร์นะครับ ให้สูงขึ้นและจะเป็นแนวทางหนึ่งในการส่งเสริมทักษะที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่นนะครับด้านปัญญาผู้เรียนสามารถเข้าใจเนื้อหา ด้านทักษะการคิดนะครับ ผู้เรียนสามารถพัฒนาทักษะการคิด โดยเฉพาะการคิดขั้นสูง เช่น การวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็คือด้านคุณลักษณะนะครับ ผู้เรียนสามารถมีทักษะในการทำงานกลุ่ม ทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะครับ ดังนั้นนะครับ stem ศึกษานะครับจึงไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแต่เป็นการต่อยอดหลักสูตรโดยการบูรณาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและกระบวนการทางวิศวกรรมศาสตร์นะครับเพื่อเน้นการนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตรวมทั้งเพื่อให้สามารถพัฒนากระบวนการหรือผลผลิตใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตนะครับ และการประกอบอาชีพในอนาคตอีกทั้งวิชาทั้งสี่นะครับเป็นวิชาที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ กับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจ การพัฒนาคุณภาพชีวิตและความมั่นคงของประเทศครับซึ่งล้วนเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนครับได้มีความรู้ความสามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ ทีนี้นะครับการนำ stem นะครับมาใช้ในการเรียนการสอนในรายวิชาที่ผมสอนอ่ะก็จะยกตัวอย่างเช่น วิชางานเชื่อมโลหะนะครับก็อย่างเช่นนะครับงานเชื่อมโลหะก็จะมีอย่างตัวแรกเลยนะครับตัว S ก็คือ Science นะครับคือการศึกษากระแสไฟฟ้าที่ใช้ทำให้เกิดกระบวนการเชื่อมโลหะด้วยการเชื่อมอาร์คนะครับ ส่วนตัวที่สองคือเทคโนโลยีนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะนำมาใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์วัสดุที่ใช้ในการนำผลิตภัณฑ์โดยพิจารณาจากปัจจัยนะครับด้านความแข็งแรงคงทนความสวยงามและความเหมาะสมของประเภทของงานนะครับ และอีกทั้งยัง นำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมในการออกแบบชิ้นงานด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับตัว E นะครับคือ Engineering นะครับก็คือการศึกษาอ่านำมาใช้ในการศึกษาขั้นตอนและวิธีการออกแบบลวดลาย ของผลิตภัณฑ์นะครับ ศึกษากระบวนการขั้นตอนการเชื่อมโลหะนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัว M นะครับคณิตศาสตร์ก็คือการนำมาใช้ ระบบหน่วยวัด และความสัมพันธ์นะครับต่างๆอีกทั้งยังวัสดุรูปทรงอ่าเช่นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหลายเหลี่ยมวงกลมและวงรีเป็นต้นนะครับอีกแล้วก็การคำนวณถึงการอ่ากำไรหรือขาดทุนในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนั้นๆด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับความรู้ในเรื่อง stem และการนำไปใช้ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังจนจบนะครับหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ